แต่ว่าเอ่อตอนนี้ไปช่วยงานท่านรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีครับคุณหญิงกัลยาสุนพานิชครับอยู่กระทรวงศึกษาธิการครับนะครับแต่ว่าวันนี้ครบวาระแล้วครับเป็นวันสุดท้ายที่ดำรงตำแหน่งครับนะครับเขาจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วครับ
อ๋อ พูดดังๆนิดหนึ่งนะพอดีหลวงตาท่านใช้เครื่องเข้าเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับนะ
อ๋อ
อ่า อนุโมทนาสาธุครับ
โอ้น้อยพอดีว่าเลยได้การ
ถวายวัด
สองสอง
เอาใครใครจะบวชเนาะทีนี้เนาะ
มีน้ำครับ
อ่าถวายได้เลยครับนะ
อัน น้ำยกไว้พร้อมกันเลย
อ๋อ
ครับถวาย
จับจับช่วยกันจับประเคนด้วยกันก็ได้ครับผมเนาะ
จับมาจับพร้อมกันเลย จับพร้อมกันเลย
อ่า
จับพร้อมกันเลย
จับประเคน อ่าสาธุนี่นี่นี่ด้วยเนี่ยยกยกยกไปแยกต่างหากก็ได้
อ่ะถวายครับ
ยกเข้า
ถวาย
ถ้าไปเรื่องตายเลยครับน้ำก็จะกัน
เข้าไปต่อ อ่าหลวงตาท่านจะได้ให้พรทีเดียวเลยนะครับนะ ครับ ครับ
ไทย
เพราะอนุพูด
พระอนุพลนะ
เอาเอาครับเออ
อ่า
เขาตั้งแต่ละก่อนแล้วตายแล้วก่อนเนอะ ตั้งคนห้าคนอ่ะ
เอาสาม
สาม
แต่ว่าครูปอย
ขยับเข้าใกล้ๆก็ได้ครับผมขยับเข้าใกล้ๆนิดหนึ่งครับผมโอเคครับ ได้ครับผม
ตาขออนุโมทนาเอาส่วนบุญนำส่วนในกรรม ที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขอนับบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุกเราเบาบางลงให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ สาธุอนุโมทามินิพพานะปะโน โหตุ
นะครับ
ทันนะครับ ทันนะครับ
อ่า
เอาน้ำออกมาใส่ใส่สมัยอาจารย์
ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวสักหน่อยก่อน
เอาน้ำออกจะใส่เนาะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวยกออกให้ ครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวคุยให้เพื่อนให้เพื่อนคุยก่อนก็ได้
เลยนะครับ
อ่าอ่าโอเคครับ
น้ำไปเหมือนเก่า ถ้าเรายังหลงอยู่ก็เป็นทุกข์อยู่ลำไปเนาะ เราไปหลง นานวันนี้เขาก็เอาไปเผาแล้วคนหนึ่ง
ครับ
คนอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไปเผาแล้ว
น้องอันยาย มันนี้เผามันบอกค่ะ
ปงเออปงปงนี่บ่
ผมมันนี้
พูดว่าไง
บ่ได้ยินหรอคะ ดูไปว่าได้ค่ะลงจากขาเกือ
ถ้าพูดอยู่นั้นหลวงตาก็ไม่ได้ยินแล้ว
ลงตาเห็นดูอยู่อะค่ะ
เห็น
แต่ไม่ได้ความแต่
ลูกลูกสาวหลาลูกสาวหลายายหลอ
บ้านเฮานี่บ่
ลูกซาลาอย่าหลอกค่ะ
ลูกสาวหลายายหลอ
บ้านเฮานี่แหละบ้านนี่
ฮะ
บ้านเฮานี่บ่
พูดอะไร
ลูกยายหลอ
สาวหลายายหลอ
เราเลยรอ
ลูกยายหล่อ
ลูกสาวใหญ่รอ
โอ้ยไม่ได้เบิ่งนานจัง
จ
อยู่ไหนค่ะ
ริงๆเพื่อนสนิทกันกับยายหลอกับพ่อเป็นสนิทกันเป็น
ผมจะอยู่
ประมาณค่ะ
ตะหมาน ลูกตะหมานนะ
ล้านก็ล้านนะมุจักเขาอยู่ไกลบาท
ไกลไปเห็นเนาะ
เกือบค่ะหนูไว้ถอดเกือบค่ะหลวงตา
หลายคนอนุโมทนาบุญเด้อ
จ้า
มือว่างเลย ไป
ครับ
เดินทางโดยปฏิภาณเด้อ จุดหมายปลายทาง
ไกลผมไม่ได้แนวตั้งแล้ว
ครับผม ได้ได้แล้วครับขอบคุณครับ ครับผม
ผู้ปอเดี๋ยวพามา
อันนี้เป็นช่อนอยู่กับเรื่องนี้ไปแล้วเขามันหนีเนาะมัน
เอ๊ะ อยากกินก็กินแล้วก็ปวดขาเลยจมมา
เห็นแล้วมันยา
เออ
ปัด
ครับสวัสดีครับจบแค่นี้ก่อนนะครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดี
เออ อัน